สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนวัดรัตนวราราม คะพาหนูไปห้องน้ำหน่อยได้ไหมคะ ไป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 กันเลยโก้ไปกันเลย ห้องน้ำสบายจังเลย ห้องน้ำสะอาดเพราะเรามี5 ส 1. สสะอาด รักษาความสะอาด พื้นแห้งปราศจากกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ค่ะ
2สะดวก นั่งส้วมสะดวกสบาย ห้องน้ำซ่อมแซม จัดวางสิ่งของต่างๆ อย่างเป็นระเบียบ
3. สสบาย ระบบน้ำไฟฟ้า ไฟฟ้าส่องสว่าง เพียงพอและปลอดภัยค่ะ
4. สสุขลักษณะ บรรยากาศน่าใช้ และรักษามาตรฐานตามกรมอนามัย
ส สวยงาม สภาพแวดล้อม ภายในและภายนอก เรียบร้อยน่าใช้ สุขาดี มีความสุข เย้ บายบาย